ว้าย ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาเลยนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องทีมชาติไทยชุด U23 นะคะ หลังจากที่เพิ่งจับฉลากแบ่งกลุ่มกันไปเรียบร้อยนะคะอีฉันจะบอกว่าวันนั้นดูสดนะ แล้วแบบเฮ้ยลุ้นมากนะคะว่าเราจะอยู่โถไหน ไม่ใช่เราจะอยู่กลุ่มไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มกันตั้งแต่อันนี้เลยปะล่ะทุกคนอันดับแรกเลยนะคะ มีจับฉลากกันไปนะคะสำหรับ AFC U23 Asian Cup 2026 นะคะทุกคนมีทั้งหมด 4 โถด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนี่ไล่เรียงตามนี้นะคะ ทุกคนก็โถที่ 1 นะคะ ก็เป็นเจ้าภาพนะคะซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถาน ญี่ปุ่น แล้วก็อิรัก ส่วนโถที่ 2 นะคะ เกาหลีใต้ เวียดนาม ออสเตรเลีย กาตาร์อันดับที่ไม่ใช่โถที่ 3 อันนี้สำคัญนะคะ ก็คือทีมชาติไทยอยู่ในโถนี้นะคะ แล้วก็จอร์แดน UAE รวมไปถึงอิหร่านนะคะทุกคน ส่วนโถสุดท้ายนะคะ โถที่ 4 ก็คือ จีน ซีเรีย คีร์กิสถาน และเลบานอนนะคะทุกคน บอกเลยนะว่าไอตอนที่เขาแบบประกาศอะว่าแบบ เอ้ย เดี๋ยวจะจับแล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะให้ใครนะจะอยู่กลุ่มไหนนะ อีฉันน่ะคิดเอาไว้นะคะว่ากลุ่มที่ฉันอยากได้นะ ก็คือไทยแลนด์ เลบานอน เพราะว่าอะไรอยากล้างตาอีกรอบอะเพราะคิดว่าวันนั้นที่เราแข่งกับเลบานอนรอบคัดเลือกใช่ไหมคะทุกคน สนามฝนมันตกอะแล้วแบบศักยภาพที่เราแสดงออกไปอะอีฉันคิดว่าเราทำได้มากกว่านั้นอีก อยากให้เลบานอนรู้จักเรามากกว่านี้นะคะ ก็เลยอยากจะล้างตากับเลบานอนนะคะ ดังนั้นนะอีฉันก็เลยคิดว่าอยากที่จะอยู่ร่วมสายกับทางเลบานอนนะคะ แล้วก็สำหรับเราอยู่โถ3ใช่ปะโถ3เราโถ4เลบานอน โถที่2อ่ะอยากเจอเวียดนาม อันนี้ไม่ได้ว่าไม่หนีอาเซียนหรือว่าแบบไม่ก้าวข้ามอาเซียนสักทีนะ อยากรู้เหมือนกันว่า เอ้ย เด็กเราไปเจอกับทีมที่เป็นทีมอาเซียนเหมือนกันอะไรประมาณนี้แล้วจะยังไง แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าเวียดนามที่เขาแบบตอนนี้เขาก็กำลังพัฒนาทีมใช่ไหมคะ ก็อยากรู้ด้วยว่าเขาพัฒนาแล้วใช่ไหม แล้วก็แบบเราพัฒนาหรือเปล่า สู้กันแล้วมันจะมันขนาดไหนอะไรประมาณนี้ก็คืออยากดูแล้วก็เอาตรงๆอยากบลัฟกับแฟนบอลเวียดนาม สนุกสุดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรสนุกเท่าการบลัฟเรื่องฟุตบอลกับแฟนบอลเวียดนามอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความสนุกในการเชียร์ฟุตบอลนะคะ จอยๆกันนะ ไม่ได้แบบไปตีรันฟันแทงอะไรกันนะ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็โถที่1นะคะ ที่ฉันอยากเจอญี่ปุ่น อันนี้ไม่ได้แบบเอาประสบการณ์อย่างเดียวนะ แต่อยากรู้ด้วยเหมือนกันว่านักเตะไทยเราอ่ะ มันได้ปะวะ มันต้องได้ดิวะ มันจะต้องมีแบบอารมณ์ ใครเคยดูไอ้นี่บ้างวะ บูล็อกก็ได้อะง่ายๆนะเป็นการ์ตูนยุคใหม่ ไม่เอาทันจิโร่ดีกว่าทันจิโร่ดาบพิฆาตอสูรนะคะ Demon Slayer นะคะทุกคน เวลาที่เขาเจอคู่ต่อสู้หรืออสูรที่แข็งแกร่งกว่า ทันจิโร่ก็ไม่ได้แบบฉันแพ้นายฉันแย่แน่เลยไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่แบบ เฮ้ยนี่มันคืออะไรอะเราต้องทำหาทางวิธีการแบบ มาเอาชนะอสูรตัวนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอีฉันคิดว่ามันจะต้องมีนักเตะไทยที่แบบมีความคิดที่อยากจะเอาชนะอะ แล้วมันน่าสนุกไงอีฉันคิดแบบนั้นนะหรือทุกคนคิดว่าไงอีฉันเบียวเกินปะหรือยังไงวะ ดังนั้นนะคะตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะจับฉลากเนี่ยอีฉันน่ะอยากได้โถ1ญี่ปุ่นโถ2เวียดนามโถ3เราอยู่แล้วไทยแล้วก็โถ4เนี่ยอยากล้างตากับเลบานอนนะคะแต่สุดท้ายนะคะทุกคน ผลปรากฏว่านะคะ ทีมชาติไทยของเรานะคะไปอยู่ร่วมสายกับอิรักออสเตรเลียแล้วก็จีนด้วยนะคะทุกคน เลิศไหม ก็เอาตรงๆนะไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่ารู้สึกว่าไม่อยากเจอจีนเพราะเหมือนเราจะแพ้ทางจีน ช่วงหลังๆนะอันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะคะ ถ้าคิดไปเองก็บอกกันมาหน่อยแล้วกันว่าคิดไปเองนะคะ เดี๋ยวเรามา พูดถึงภาพรวมทั้งหมดละกันก็เขาแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ย4กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่ม A นะคะก็นี่เลยนะคะเจ้าภาพนะคะซาอุดิอาระเบียอยู่กลุ่มนี้นะคะแล้วก็เวียดนามก็อยู่กลุ่ม A เหมือนกันนะคะจอร์แดนรวมไปถึงคีร์กิสถานด้วยนะคะ ส่วนกลุ่ม B นะคะมีญี่ปุ่นกาตาร์ UAE แล้วก็ซีเรียนะคะ กลุ่ม C นะคะอุซเบกิสถาน เกาหลีใต้อิหร่านแล้วก็เลบานอนนะคะ ส่วนกลุ่ม D นะคะก็มีอิรักออสเตรเลียไทยแล้วก็จีนนะคะ ก็ประมาณนี้จะบอกว่าที่ไม่อยากเจอนะเมื่อกี้คือที่อยากเจอใช่ปะ ที่ไม่อยากเจอก็คืออุซเบกิสถาน รู้สึกว่ามันเป็นทีมที่แบบว่า มันก็เล่นดีเล่นเก่งนะแล้วมันได้เฮงด้วยไงหลายครั้งแล้วนะอุซเบย์อะรู้สึกอย่างนั้นนะคะส่วนอีกทีมหนึ่งที่ไม่อยากเจอก็คือ เกาหลีใต้ ไม่ไหวไม่อยากวิ่งสู้ฟัดแม่งวิ่งกันจัดอะแบบ เป็นโอเชียนโบกกันทั้งทีมอะแม่งวิ่งเกินนะคะไม่อยากเจอเกาหลีใต้แล้วก็ ไม่อยากเจอแล้วกันนะคะคือถ้าให้เลือกเจอญี่ปุ่นกับเกาหลีอะเลือกญี่ปุ่นดีกว่า นั่นแหละเพราะว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันอยากเจอญี่ปุ่นนะคะ โอเคดังนั้นก็เท่านี้เลยนะคะทุกคน สำหรับรายการนี้นะคะก็จะมีการแข่งขันกันนะคะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่25มกราคมปีหน้านะคะปี2026นะคะทุกคน ก็16ทีมเนี้ยเอาตรงๆเลยนะ บอกไม่ได้ว่ากลุ่มไหนคือแบบง่ายสุดยากสุดเพราะว่ามันเหลือ16ทีมที่ มันเป็นที่สุดของที่สุดแล้วในการเข้าไปเล่นนะคะเพราะฉะนั้นทุกทีมนี้ก็คือเก่งจัดรวมถึงเราด้วยนะคะ แน่นอนนะคะเรานี่มันสุดยอดอยู่ละ นะคะแล้วก็จะบอกว่า ในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนี้นะคะเขาจะต้องหาทีมแชมป์ก่อนนะคะแล้วก็ทีมรองแชมป์เพื่อที่จะเข้าไปเล่นในรอบ8ทีมสุดท้ายนะคะ ประมาณนี้เรื่องโปรแกรมแข่งอะไรตอนนี้ยังไม่มีมาถ้ามีเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะรวมไปถึงเรื่องการถ่ายทอดสดด้วย ใครกันนะที่จะซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดมาให้พวกเราดูก็รอติดตามกันได้เลยนะคะทุกคนดังนั้นนะคะเงื่อนไขของทีมชาติไทยคือถ้าเราไม่ได้เป็นที่1ของกลุ่มอย่างน้อยๆเราก็ต้องเป็นที่2ของกลุ่มนะคะเพื่อไปสู่รอบ8ทีมสุดท้าย ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆกันด้วยละกันนะคะทุกคนแล้วก็ในระหว่างที่เรานะคะรอไปเล่นที่อุซเบกิสถานปีหน้าใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะต้องมีไปอุ่นเครื่องก่อน นะคะก็ใน FIFA Day เดือนตุลาคมนะคะทีมชาติไทยชุด U23 นะคะจะออกไปเยือนทีมชาติจีนชุด U23 นะคะก็เป็นอะไรที่ มันควรเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะว่า เขามีโปรแกรมที่จะไปอุ่นเครื่องกับจีนอยู่แล้วนะคะแล้วใครจะไปรู้ว่าจับฉลากแล้วจะได้ไปเจอกับจีนนะคะ สำหรับดิฉันว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะโค้ชวังอ่ะอย่าลองแท็กติกจริงนะเว้ย ไม่งั้นจีนแม่งก็สเกลเราได้หมดดิเราก็เอาเป็นแบบสมกึกสมกักสมกองสมแก๊งไปเลยนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ อาจจะจับทางเราได้ก็ได้นะอันนี้ไม่รู้นะอีฉันคิดน้อยไปหรือเปล่านะคะ คืออะไรอะจับฉลากอยู่กลุ่มเดียวกันแต่ไปอุ่นเครื่องกันก่อนที่จะเจอกันเนี่ยมันก็แปลกๆอยู่นะอ่ะก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วโค้ชวังจะให้เด็กเล่นตามแท็กติกจริงหรือว่าจะไปหลอกทีมสเกลจีนให้มันงงว่าเฮ้ยทำไมทีมชาติไทยมาเล่นอย่างนี้วะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะทุกคน สำหรับ รายการเนี้ยที่ว่าจะไปอุ่นเครื่องที่จีนเนี่ยเขาจะแข่งแบบปิดนะคะไม่มีประชาสัมพันธ์ไม่มีถ่ายทอดสดอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะทุกคนก็เขาจะอุ่นกัน2นัดด้วยกันนะคะนัดแรกเนี่ยก็จะแข่งกันวันที่10ตุลาแล้วก็นัดที่2จะแข่งกันวันที่14ตุลาคมนะคะทุกคนนัดแรกเนี่ยแข่งแบบปิดนัดที่2เนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าจะมีถ่ายทอดสดหรือเปล่านะคะก็ รอติดตามละกันแต่ว่าเอาไงอะเราจะดูอุ่นเครื่องป่ะหรือเราจะรอเชียร์นู่นเลยมกราปีหน้านะจังๆเลยทีมชาติไทยลุยเลยพวกเรา ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนดังนั้นนะคะเดี๋ยวอีฉันสรุปเรื่อง U23 นิดนึงนะคะทีมชาติไทยของเรานะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยู่กลุ่ม D นะคะก็เราก็คือร่วมสายกับทีมชาติอิรักออสเตรเลียจีนนะคะทุกคนแล้วก็การแข่งขันเนี่ยจะเกิดขึ้นในประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะในช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 25 มกราคมปีหน้านะคะก็รอติดตามกันได้เลยนะคะอย่างที่บอกใครจะถ่ายทอดสดให้เราดู ก็มาลุ้นกันนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบาย